สวัสดีครับ PIKchannel ครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับเกม Seven Knights สอง ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาลุยเนื้อเรื่องในบทที่ สิบ กันต่อนะครับเราจะมาลุยกับบอสทริสตันที่เป็นบอสของบทที่ สิบ นะครับในระดับยากมากกันนะครับสำหรับบอสทริสตันจะมีวิธีการสู้แบบไหนและใช้ทีมแบบไหนนะครับเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยดีกว่าครับผมสำหรับทีมที่ผมใช้สู้กับบอสทริสตันในระดับยากมากนะครับจะประกอบไปด้วยคารินนะครับผมจะเอามาแทงนะครับแล้วก็ damage หลักกับ damage รองก็คือโคเซตกับตัวราเชลนั่นเองราเชลนอกจากจะเป็นตัว damage รองแล้วนะครับยังมีหน้าที่ช่วยลดเกราะของบอสแล้วก็ลดบล็อกของบอสด้วยนะครับแล้วยังสร้างสถานะเผาไหม้ให้กับบอสแล้วก็ลดเลือดบอสไปเรื่อยๆด้วยนะครับแล้วก็ key หลักของบอสทริสตันอีกหนึ่งตัวนะครับนั่นคือเฮนรี่ระดับสีฟ้านั่นเองนะครับเพราะว่าตัวบอสทริสตันเนี่ยเขาจะสร้างสถานะไฟฟ้าช็อตให้กับทีมเราได้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องมีเฮนรี่ระดับสีฟ้าตัวนี้ไว้เพราะว่า passive ของเขาเนี่ยต้านสถานะไฟฟ้าช็อตนะครับจะขาดไม่ได้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูแผนกับสัตว์เลี้ยงที่ผมใช้นะครับสัตว์เลี้ยงผมใช้เป็นอ่าสไปซ์นะครับเพราะว่าสไปซ์เนี่ยจะมี passive เอ่อเพิ่ม critical ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และความเสียหาย critical อีก สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับนอกจากนั้นนะครับยังมีขจัดผลประโยชน์เออผลเป็น buff ที่เป็นโทษให้กับพันธมิตรนะครับก็คือล้าง buff นั่นเองนะครับนอกจากนั้นยังลด cooldown skill ของทีมอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าถ้าใครไม่มีสไปซ์นะครับแนะนำให้ลองยืมเพื่อนดูนะครับแล้วก็ดูว่าสัตว์เลี้ยงของเพื่อนน่ะมีตัวไหนที่แบบช่วย boost damage ให้เราได้บ้างนะครับเลือกตัวนั้นเลยแต่ถ้า เพื่อนมีสัตว์เลี้ยงสไปซ์ให้ยืมสไปซ์เลยนะครับมันช่วย boost damage ให้เราได้มากเลยนะเพราะว่าถ้าเราทำ damage กับบอสทริสตันไม่ทันเนี่ยบอสทริสตันข้างมาทุบเราตายทั้งทีมเลยนะครับส่วนรูปแบบแผนนะครับผมจะใช้เป็นแบบ critical นะครับใช้เป็นหลักเลยนะอันนี้เพราะว่ามันช่วยรีด damage ให้กับทีมเราได้ดีนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์สวมใส่ของแต่ละตัวกันดีกว่าครับผมสำหรับอุปกรณ์สวมใส่ของคารินนะครับผมจะใส่เหมือนเดิมเลยครับนั่นก็คือเซตลด cooldown นั่นเองนะครับเพื่อให้ตัวคารินเนี่ยสามารถ heal และใช้ skill ในการลด damage ของบอสได้บ่อยๆนะครับอ่าสำคัญนะครับ skill ลด damage ของบอสเนี่ยเพราะบอสในระดับยากมากแต่ละตัวเนี่ยตีแรงมากนะครับถ้าไม่มีคารินคอยลด damage ของบอสเนี่ยบอสจะทุบตัวแท้งหรือตัวใดก็แล้วแต่ที่โดนล็อกเป้านะครับตายง่ายๆเลยนะครับอ่าก็ตามนี้เลยนะครับสำหรับ เครื่องประดับนะครับก็เหมือนคลิปที่แล้วเลยนะครับก็เพิ่ม heal ลดเกจแล้วก็อย่างที่ผมบอกผมไม่มีดีกว่านี้นะครับอันนี้ผมก็ได้ใส่ไปอันนี้ก่อนส่วนแหวนก็เป็นแหวนจบในเรื่องแดงในบทที่เก้านะครับก็จะเวลาคารินพลาดติดสถานะเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยมันก็ขจัด buff ให้กับคารินแล้วก็เป็นอมตะสามวินะครับทำให้ตัวคารินเนี่ยสามารถยืนชนได้นานขึ้นนะครับก็คืออาจจะไม่เสียท่าในการโจมตีติดสถานะเพียงครั้งเดียวนะครับ อ่ะเรามาดูตัวต่อไปแล้ว damage หลักของเรานะครับโคเซตนะครับผมก็จะใช้เป็นเซตคีเหมือนเดิมเลยเป็นเซตหลักของผมเลยนะครับอ่าแล้วก็ตัวเครื่องประดับก็จะมีโจมตีธรรมดาแรงขึ้นนะครับแล้วก็จะมีเร่งเกตนะครับเพื่อให้โคเซตสามารถใช้ ulti ได้บ่อยๆนะครับแล้วก็ แหวนเป็นเมื่อโจมตีติด critical นะครับเพิ่มพลังโจมตี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ combo กับตัวชุดเซตพอดีเลยนะครับ ส่วนอ่า damage รองนะครับลาเคลนะครับผมจะใส่เป็นเซต damage รองที่ผมปั้นไว้ก็คือเซตโจมตีนั่นเองนะครับ แล้วก็ประดับก็ตามที่ผมมีตามตามมีตามเกิดแบบนี้เลยนะฮะเพิ่มอ่า damage นะครับอันนี้ต้านสถานะนะครับก็ได้มาจากจบเนื้อเนื้อเรื่องยาก ระดับยากนะครับเราจะได้เครื่องประดับอันนี้มานะครับสร้อยลดเวลาต่อเนื่องของโทษก็คือเวลาเราติด debuff เนี่ยเราจะติด ในเวลาน้อยลงนะครับ แล้วก็แหวนเหมือนกันครับเผื่อติดคีครับแต่จริงๆเอามาใส่เพื่อเพิ่มพลังโจมตี หกร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ อ่าตัวต่อมานะครับเฮนรี่นะครับตัวสุดท้ายของเราที่ขาดไม่ได้เลยครับตัวต้านสถานะไฟฟ้าช็อตนั่นเองนะครับผมจะใส่เป็นเซตเพิ่ม level skill ให้กับเฮนรี่นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราติดสถานะไฟฟ้าช็อตเนี่ยเท่ากับว่าเราได้ตายทั้งทีมแน่นอนนะครับเพราะว่าบอสระดับยากมากเนี่ยพอเราติดสถานะเขาก็จะใช้ skill ทุบใส่เราก็ตายทั้งทีมได้เลยนะครับ อ่าเครื่องประดับก็ใส่เป็นลดความเสียหายนะครับเพื่อให้เฮนรี่ตายยากนิดหนึ่งนะครับนอกจากวิธีการจัดทีมนะครับแล้วก็อุปกรณ์สวมใส่ที่สำคัญแล้วนะครับ mastery ยังเป็นอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญนะครับในการลุยบอสนะครับเราต้องปรับ mastery ให้เหมาะสมกับตัวละครที่เราใช้ในการสู้กับบอสนะครับอย่างตัว damage หลักของผมเนี่ยเป็นตัวโคเซตใช่ไหมผมก็จะปรับตัว รูปแบบของ mastery นะครับให้เข้ากับตัวโคเซตนะครับอย่างเนี้ยตัวพิสัยไกลนะครับผมจะเน้นให้โคเซตทำ damage แรงกว่าตัวลาเชลนะครับผมจะเพิ่มพลังโจมตีของโคเซตนะครับก็เลือกเป็น damage พิสัยไกล ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าใครมีตัว damage ระยะใกล้เนี่ยก็ให้เลือกเป็นเลือกประเภทโจมตีนะครับอย่างพวกเดลโลนพวก มิสเวลเวสที่เข้ามาใหม่นะครับเออถ้าใครไม่มีตัวละครโคเซตนะครับแนะนำให้เอาเดลโลนหรือโคเซตมาใช้นะครับแต่ถ้าเป็นไปได้แนะนำเป็นมิสเวลเวสนะครับเพราะว่าเดลโลนเนี่ยมันจะมีการโจมตีระยะใกล้กว่ามิสเวลเวสนะครับมิสเวลเวสยังจะจะตีได้ไกลกว่าเดลโลนนะครับเพราะฉะนั้นเดลโลนจะมีสิทธิ์ที่จะโดนบอสอ่าโดนลูกหลงของบอสอะมากนะครับแต่โคเซตเอ้ยไม่ใช่โคเซตอ่ามิสเวลเวสเนี่ยไม่ไม่ได้หมายความว่าไม่มีโอกาสนะครับมิสเวลเวสมันจะมีปัญหาอยู่เรื่องหนึ่งก็คือ skill blink ของมิสเวลเวสนะครับบางทีมัน blink มั่วซั่วครับอาจจะ blink ไปโดน skill ของบอสได้นะครับต้องคอยระวังนิดนึงนะครับสำหรับใครใช้มิสเวลเวสนะครับแต่ถ้าใครมีโคเซตมันก็จะง่ายกว่ามากเลยนะครับอ่าเราก็ปรับตามนี้ได้เลยถ้าโคเซตก็ตัวตีพิสัยไกลถ้าตัวตีใกล้อย่างมิสเวลเวสหรือเดลโลนก็ปรับเป็นโจมตีอ่าประเภทโจมตีนะครับ แล้วก็พยายามดันด้านบนให้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น critical cri damage นะครับแล้วก็อันนี้อ่าเป็น เอ่อทีเด็ดเลยครับก็คือเพิ่มความเสียหาย skill เดี่ยว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ พวกตัว damage ดี พี เอส ที่ไว้ตีบอสเนี่ยส่วนมาก skill เดี่ยวจะแรงอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็จะเพิ่มความเสียหายไปอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วก็ ส่วนที่บอกว่าให้ปรับเป็นด้านบนให้หมดนะครับให้มีข้อยกเว้นไว้นะครับนั่นก็คือ ไอตัวเลเวลหกสิบห้ากับเก้าสิบนะครับมันจะช่วยลดการติดสถานะได้นะครับสองสองอันรวมกันก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่รู้ว่าเราจะยืมสัตว์เลี้ยงของเอ่อเพื่อนในบัญชีเราได้ยังไงนะครับให้เรามากดด้านบนนี้เลยนะครับอ่าทีนี้ก็จะมีสัตว์เลี้ยงของเพื่อนเราที่มีอยู่ในบัญชีนะครับก็เราก็เลื่อนมาดูด้านล่างเลยเขาก็จะมีโชว์ทั้งหมดว่าเพื่อนเราเนี่ยมีสัตว์เลี้ยงอะไรบ้างนะครับถ้ามีสไปซ์ให้กดสไปซ์เลยนะครับถ้าไม่มีสไปซ์ก็เนี่ยเรามาดูอ่ามีไอรินอ่าไอรินก็พอจะถูไถได้เพราะว่ามีเพิ่มพลังโจมตี สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ critical ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ ลด cooldown ทั้งหมดกับขจัด buff debuff เหมือนกันนะครับก็พอใช้ได้อยู่นะครับก็ถ้าไม่มีตัวสไปซ์ก็มากดไอรินแทนก็ได้ครับนะครับก็วิธีการยืมสัตว์เลี้ยงเพื่อนก็ประมาณนี้ครับผม
อ่าสำหรับเพื่อนๆที่อยากได้ ruby แบบฟรีๆนะครับต้องเกมนี้เลยครับผมเกม Happy Dummy ครับเกมนี้เป็นเกมสะสม coin นะครับโดยตัว coin สามารถเอาไปแลกเป็นบัตร True Money Wallet ได้นะครับและสามารถเอาเงินใน True Wallet นั้นมาเติมในเกม Seven Knights สอง ของเราได้นะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับเกมนี้สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS และ Android นะครับเล่นฟรีดาวน์โหลดฟรีไม่เสียเงินครับผมสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับให้กดปุ่มเชิญ และกดผูกรหัสนะครับใส่รหัสนี้ลงไปนะครับ พี จี เอ็กซ์ อี แปด สาม หนึ่ง นะครับ เพื่อนๆจะได้รับ coin ไปเลยฟรีๆสามร้อย coin นะครับ และเพื่อนๆจะเข้าไปสนุกกับตัวเกมเพื่อสะสม coin แลกเป็นของรางวัลต่างๆได้มากมายเลยนะครับ แต่หลักๆเนี่ยผมแนะนำให้แลกเป็น True Money Wallet นะครับ เพราะเราสามารถเอามาเติมในเกม Seven Knights ของเราได้นั่นเองนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ search หาตัวเกมไม่เจอนะครับ สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ เพื่อนๆที่คลิกลิงก์ใต้คลิปนะครับไม่จำเป็นต้องผูกรหัสเชิญนะครับ ตัวเกมจะผูกรหัสเชิญให้อัตโนมัตินะครับ รับไปเลยสามร้อย coin ฟรีๆนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับกับเกม Happy Dummy ครับ
มาเดี๋ยวเรามาลุยกับบอสกันเลยครับมาถึงให้เราบังคับคารินนะครับเพื่อไปรับ damage ของบอสนะครับหน้าที่ของคารินในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นแทงนะครับไม่ใช่ในคลิปนี้สิในการสู้กับบอสทริสตันนะครับก็จะเป็นแทงนะครับแล้วก็เป็น healer หลักของทีมเหมือนกันนะครับยังคงตำแหน่ง heal หลักของทีมอยู่นะครับ support หลัก มาถึงนะครับก็ให้บังคับคารินไปนะครับแล้วก็ไปลด damage ของบอสนะครับ หลังจากนี้นะครับบอสจะใช้ skill สะท้อนนะครับสังเกตง่ายๆ skill ที่สองจากขวามือนะครับถ้าเขากดใช้ปุ๊บมันจะมี buff สะท้อนขึ้นมาเป็นสีฟ้าๆนะครับพอสีฟ้าๆหมดนั่นหมายความว่าเราตีบอสต่อได้ทันทีนะครับ พยายามลากบอสเข้ามุมไว้นะครับเพื่อว่าเวลาที่บอสพุ่งชนเนี่ยมันจะได้ไม่ไปไหนไกลนะครับ แล้วก็ตี burst damage บอสไปเรื่อยๆนะครับ อ่าพอบอสกดสะท้อนเราก็บังคับทีมออกมานะครับ พอ buff สะท้อนหมดก็เอาทีมกลับเข้าไปตีครับ ตัวบอสนะครับจะมีการใช้ ulti ทุกๆเลือด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเนี่ยนี่คือ ulti ของบอสนะครับ เราก็ยืนตีทำ damage ไปก่อนนะครับจนถึงประมาณเกือบครึ่งหลอดแล้วก็ค่อยวิ่งไปหลบหลังก้อนหินนะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปทำ damage ต่อนะครับ ข้อแตกต่างของ ulti บอสนะครับตอนที่บอสบอสเหลือเลือด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะดึงเราเข้าไปด้วยนะครับพอดึงเราเข้าไปด้วยเนี่ยจะเราจะติดสถานะเดินช้าลงนะครับให้เราเดินกลับเข้าหินเร็วกว่าปกตินิดนึงนะครับ เนี่ยพยายามเล่นตามขอบมุมไปเรื่อยๆครับเพราะว่าเวลาบอสพุ่งเนี่ยมันจะติดขอบนะครับ โอ้อันนี้พุ่งไกลเกิน <laughs> มันไม่ชนขอบเราเป้าผิดเราเป้าผิด เนี่ยบอสสะท้อนก็ลากออกมาครับ ดู debuff เอ้ยดู buff สีฟ้าของบอสดีๆ buff สีฟ้าของบอสหมดก็ปล่อยทีมกลับเข้าไปตีครับแล้วก็คารินล่อเข้าขอบ เนี่ยเวลามันพุ่งมันจะชนขอบครับมันจะไม่ไปไหนไกลปึ้ง อย่าลืมลด damage บอสนะครับ skill ของคารินนะครับ ไม่งั้นคารินอาจจะโดนบอสตีตายได้นะครับ อันนี้ผมวิ่งมารอปลายทางมันเลยนะ เนี่ยครับเขาพยายามอยู่ตรงขอบไว้นะ skill ทุบนะครับ บอสมันจะทุบสองครั้งนะครับทุบครั้งแรกเนี่ยให้เอาคารินยืนรับไว้นะครับแล้วครั้งที่สองเนี่ยเอาคารินวิ่งฉีกออกมานะครับแล้วบอสจะวิ่งตามมาทุบครั้งที่สองมันจะไม่โดนทีมเราด้านหลังนะครับ อืม แล้วก็ burst damage บอสไปเรื่อยๆครับ แรกๆก็อาจจะยังไม่ค่อยคุ้นเคยกับ loop skill บอสนะครับพยายามเล่นหลายๆรอบนะครับพอเราชินเราก็จะผ่านได้ง่ายขึ้นแล้วครับแรกๆอาจจะงงๆนิดนึง นี่ครับหลบหลัง ก้อนหิน เสร็จแล้วก็ปล่อยเขาไปตี ลากเข้าขอบมุมเหมือนเดิม อย่าลืมนะครับถ้าเกิดว่าทีมฮิวไม่ทันน่ะสัตว์เลี้ยงเราสามารถกดได้นะครับ ลากเข้ามุมไว้ เนี่ยพอบอสทุบปุ๊บเราลากออกมาเลยครับบอสจะวิ่งตามมาทุบทีที่สองจะไม่โดนทีมนะครับ สะท้อนเราก็วิ่งหนี พอ buff สะท้อนหมดเราก็ปล่อยทีมกลับไปตีครับ เฮนรี่สำคัญมากนะครับมันช่วยทำให้เราฮิวทันด้วยนะ อ่านี่เห็นไหมพอฮิวไม่ทันผมก็กดสัตว์เลี้ยงเลย สะท้อนเราก็วิ่ง ปล่อยทีมกลับไปตีตอน buff หมด เพราะว่ามีโคเซตนะครับถึงเล่นสบายขึ้นนะครับถ้าเป็นตัวดีตีลาม damage ระยะใกล้เนี่ยเราจะเล่นลำบากกว่านี้นะ แต่ไม่ใช่ว่าไม่ผ่านนะครับผ่านแต่ว่ามันจะยากกว่านี้เท่านั้นเองนะครับ ปล่อยกลับไปตี เนี่ยพอมันทุบปุ๊บลากออกมาเพื่อให้มันมาทุบทีที่สองไม่โดนทีม เนี่ยครับพอสามสิบปุ๊บมันจะลากทีมเราเข้าไปเห็นไหมครับแล้วเราตัวที่โดนลากเข้าไปมันจะเดินช้าเนี่ยให้เราวิ่งออกมาให้เร็วที่สุดนะครับเพื่อไม่โดน ulti ของบอสนะ เนี่ยเอาพยายามเอาคารินมาลากบอสเข้ามุมไว้นะครับมันจะได้เล่นง่ายขึ้นนะครับ สะท้อนเราก็วิ่งหนีออกมา ถ้าบอสไม่พุ่งอัดมุมเราก็วิ่งมารอปลายทางมาเลยครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมา ใกล้แล้วใกล้แล้ว อย่าลืมลด damage บอสนะครับสำคัญนะฮะ สะท้อนเราก็หยุดตี หมดสะท้อนเราก็ปล่อยกลับไปตีใหม่ นวดไปเรื่อยๆครับนวดไปเรื่อยๆเดี๋ยวบอสก็ตายครับ อ่าพอมันทุบปุ๊บ เขาวิ่งนิดนึงนะครับเพื่อให้ทีมไม่โดนโอ้ยมันกดสะท้อน ปึ๊บอ่าลากเข้ามุม บึ้ม อ่าแปดแสนแล้วแปดแสน เดี๋ยวผมจะพยายาม burst damage ไปเรื่อยๆนะครับจะไม่หนีละอ่าเรียบร้อยจบจบกันไปแล้วนะครับกับวิธีการสู้กับบอสทริสตันนะครับว่าผมใช้ทีมแบบไหนมีรูปแบบการเล่นยังไงนะครับได้สาธิตกันเป็นไปหมดแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ลองเอาไปปรับใช้กับทีมที่ตัวเองมีดูนะครับถ้าไม่มีโคเซตก็อย่างที่ผมบอกนะครับแนะนำเป็นเดลโรนหรือไม่ก็มิสเวลเวตนะครับแต่มิสเวลเวตจะเหมาะกว่ากว่าเดลโรนนิดหน่อยนะครับเพราะว่ามิสเวลเวตเนี่ยจะมีการโจมตีระยะไกลกว่านะครับแล้วก็ ulti แรงกว่าเดลโรนนิดหน่อยนะครับแต่ว่าเดลโรนเนี่ย ulti จะเต็มไวกว่ามิสเวลเวตนะครับทำให้สามารถใช้ ulti ได้บ่อยกว่ามิสเวลเวตนะครับแต่มิสเวลเวตจะแรงกว่าเท่านั้นเองนะครับก็ปรับใช้ตามรูปแบบที่เรามีครับตัวละครที่เรามีมีแบบไหนปั้นตัวไหนปั้นตัวไหนไว้สุดใช้ตัวนั้นนะครับสำหรับตัว damage หลักนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปเนื้อหาดีๆของเกม Seven Knights สอง นะครับถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปบอกผมมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้จบแล้วนะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย